งานนี้ต้องบอกว่าเอาไงดีคะ แอร์เงิบหนัก ตรวจภูมิตามกรรชัย เทียบตัวเลขชัดๆ ต่างกันเวอร์ค่ะ เรียกได้ว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ในประเทศไทยเองเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันกับดาราสาวคนนี้ที่เธอนั้นไปขอตรวจภูมิร่างกายกันบ้าง นั่นก็คือสาวแอร์พันธิลานั่นเองค่ะ ก็ได้ไปตรวจภูมิตามพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัย แต่ตัวเลขของภูมิกลับต่างกันเวอร์เลย พร้อมกับบอกว่าตั้งแต่ได้ยินมาเนี่ยหนูภูมิขึ้นน่ารักสุดและพี่หนุ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดหก ส่วนหนูขึ้นมาที่ แปดจุดเก้าหก เอาไงดี เอาเป็นว่าปลายเดือนนี้ ฉีดเข็มที่สองแล้วจะมาอัปเดตนะคะ ตรวจขำๆตามประสาคนอยากรู้อยากเห็นไม่เป็นไรจ้ะ จะได้ระวังตัวเพิ่มขึ้นเยอะๆ อ่อนแอเอง งานนี้ท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันเพียบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงๆค่ะ